อยากเล่นกับผมเหรอ ดูคลิปนี้ให้จบสิ สวัสดีกับท่านผู้ชมกันด้วยนะ ผมอยู่ผมนายเชษฐวีไซทีวีอีกแล้ว เนื่องจากว่าช่องผมเนี่ยก็มีผู้ติดตามอยู่พอสมควรแล้วนะ แล้วก็มีคอมเมนต์ในช่องที่ค่อนข้างหลากหลายเหมือนกัน ซึ่งหนึ่งในเหล่าคอมเมนต์พวกนั้น นั่นก็คือ เล่นด้วยพี่อยากมี Discord หรือเปล่าครับ
อยากเล่นกับพี่หน่อยครับจะฟาร์มเก่งอยากเล่นด้วยครับแต่อยากเล่นด้วยได้ไหมอยากเล่นมาก
ผม Discord ไหมครับ เล่นด้วยได้ไหมอยากเป็นกำลังใจให้ ใช่ครับ มีแต่คนอยากมาเล่นด้วยกูทั้งนั้นเลย ซึ่งเอาตรงๆผมก็ไม่ได้ว่าอะไรพวกเขาหรอกนะ เพราะว่าผมก็อยากหาคนมาเล่นด้วยจริงๆนะ เพราะว่าเล่นคนเดียวมันก็เริ่มเบื่อแล้วนะ แต่ก็ไม่รู้จะหาช่องทางไหนที่จะติดต่อมาให้เขาเล่นด้วยนี่แหละ จะทำเพจมาเพื่อให้คนทักมาเล่นด้วย เพจก็เสือกล้างไม่มีคนดูอีกนะ เฮ้อ ชีวิต แต่วันนี้ครับ ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะการเปลี่ยนแปลงทั้งครั้งใหญ่ได้มาถึงแล้ว โปรเจกต์ที่ทางเราซุ่มเงียบทำมาสามเดือน มันก็ได้สำเร็จแล้ว สิ่งนั้น นั่นก็คือ ช่อง BB STRIKE TV มี Discord แล้วครับทุกคน ว้าว แค่กูมีดิสพวกมึงจะดีใจเหี้ยอะไรกันขนาดนั้นวะฮะ ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าช่องเราก็มี Discord แล้วตามคำเรียกร้องของของหลายๆคน ซึ่งลิ้งค์เข้าร่วมผมก็จะทิ้งไว้ที่คำอธิบายของคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่เข้าดิสมาแล้วก็ขอความกรุณาไปอ่านกฎให้ครบด้วยนะครับ จะได้ไม่บินโดยไม่รู้ตัว ส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวไปสิงดิสก่อนก็แล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ โย่
月明かりふんわり落ちてくる夜はあなたのことばかり考えても考えても。